ได้ยินได้ฟังและชื่นใจกันไหมอาจะมาภาพเองรู้สึกว่าสราบซึ้งในใจเป็นอย่างมากเพราะความหมายของคำตั้งแตยะที่ถามนี้ล้วนแต่สิ่งที่มีสาระทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแกนสารเป็นสิ่งที่แน่นอน สิ่งทั้งปวงในโลกเอาอะไรเป็นแก่นสารกันมองดูีิวันนี้มีคนมานั่งร้องไห้ต่อหน้าหลายคนที่เดียววันนี้จากกรุงเทพบ้างจากจังหวัดเพชรชบูร์บ้างจากที่อื่นๆบ้างหลายแห่งมานั่งร้องไห้ต่อหน้าต่อตา เรารองไห้เพื่ออะไรเพราะความไม่แน่นอนอะไรมันไม่แน่นอนสิ่งทั้งปวงในโลกมันไม่มีอะไรแน่นอนนอกจากความตายเท่านั้นเรามองดูดีๆเถอะอ่านดีๆพร,ระพุทธเจ้าบอกเลยว่าภพกสัต์สมบัติเป็นของไม่กิรงการ เป็นของไม่แน่นอนเหมือนดังกล่าวมาว่ามีคนมานั่งร้องไห้ต่อหน้าวันนี้หลายคนเรื่องของเรื่องคืออะไรคือความไม่แน่นอนของเขาเบื้องต้นเขาเป็นคนร่ารวยรวยซะจนเหลืองตัวในเมื่อมีคนทุกคนจน หรือเพื่อนฝูงมีทุกข์มาขอยืมเงินกู้ทองก็ยินดีส่งครองช่วยเหลือไปช่วยเหลือมาเงินทองมันักจะหมดและตัวเองก็ไปทำการค้าผิดพลาดก็เลยหมดตัวพอมันหมดตัวแล้วก็ต้องไปยืมผู้อื่นมาก็ต้องจ่ายเช็คให้เข้าไปตัวเองก็แถมจะเข้าตารางซะด้วย เงินของตัวเองมีมากมายแต่อยู่กับผู้อื่นคือให้เขากู้ไปนั่นเองเวลาไปทวงถามก็บอกไม่มีแต่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยก็ทำอะไรเขาไม่ได้แต่ตัวเองไปยุกู้ยืมเงินมาทุกบาททุกสตางค์มีหลักฐานทั้งนั้นแถมยังเช็คด้วยตารานี่ต้องเข้าด้วยเสียอ,อกเสียใจตัวเองก็ร้องไห้ อันนี้ก็ถือว่าไม่จรลังการไม่แน่นอนหรืออื่นอนอีกพวกเรามองเัาเองเห็นว่าอะไรมันแน่นอนกันแน่บางทีอยู่ตึกหลังสูง,สงเหมือนปราสาทวิมานตัวของตัวเองเหมือนเทพเจ้าอยู่ไปอยู่มานีจากตึกหลังสูง,สงนะ่ะ ปเช่าบ้านอยู่กระท่อมหลังเล็กๆก็มีถมไปบางคนจนแทบไปขอทานความพยายามดิ้นรนมีสามารถเกิดให้มั่งมีสิสุขขึ้นมาอันนี้มันก็เป็นของแปลกสาระวัตรทุกอย่างในโลกนี้เอาอะไรมาเป็นสิ่งแน่นอนแม้แต่ผัวเมียอยู่ด้วยกันมันก็ไม่แน่นะัน บางทีอาจจะตายจากกันไปหรือบางทีอาจจะไม่ตายเกิดความขัดแย้งอย่างแรงก็อาจจะหลีกทางกันไปก็ได้สนรบพัท,ทุกอย่างนีลกูกมองแล้วเอาอะไรมาเป็นแจ่มสามเอาอะไรมาเป็นแน่นอนมันไม่มีอะไรที่จะแน่นอนเรือนทองปีนี้ได้รับมาสักล้านแบาบท เดี๋ยวปรดับเงินล้านบาทหมดไปดิ้นรนหาใหม่มองดูเถอะมันไม่แน่นอนสักอย่างหรอกมันเปลี่ยนไปกับเปลี่ยนมาสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่เสื้อผ้าของที่เราใส่มานี้ตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันมีกี่ชุดด้วยกันถ้าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งกิริยาการถาวรแล้วไม่มีที่เก็บ แแล้วบัตรนี้มันไปไมนหมดมันก็แปลไปตามสภาพของมันมองดูให้ดีๆอ่านให้ดีๆแถมยังไม่พออ่านมาถึงสังขารร่างกายสิเรานั่งกันอยู่ณสถานที่นี้เดี๋ยวนี้ไม่รู้เมื่อ,อไรใครจะจองจากกันไปเรามองดูดีๆสิอ่านดูดีๆมันแน่นอนที่ไหน มันไม่แน่นอนมันไม่เที่ยงแท้สมัยก่อนยังเป็นหนุม่มเป็นสาวบัตรนี้เป็นคนแก่สมัยก่อนเป็นเด็กบัตรนี้เป็นสาวเลยจากสาวก็เป็นคนแก่เปลี่ยนสภาพไปเรื่อยๆจนถึงที่สุดก็คือตายไม่มีอะไรที่จะแน่นอนนอกจากตายตายนี่แน่นอนที่สุดไม่มีใครจะเว้นได้แน่นอน ไม่มีใครล่ละสามารถจะป้องกันความตายได้พระพุทธเจ้าทีงนเทศในพระเทศกรัตัสสุขมีใจฟวามว่าสิ่งทั้งปวงในโลกล่อมเป็นของบิบัติไปหรือตายไปมนุษย์เราทั้งหลายจะวิเศษจะไหนขนาดพระราชามหากระสั ผู้มีมหิหติเดชก็ไม่มีความสามารถจะป้องกันความตายได้ครามผู้เก่งกาจด้วยเวทมนต์สามารถเสกสารพัดทุกอย่างได้ปรงปถนาก็ไม่มีความสามารถจะเสกป้องกันพยามัจจุราชคือความตายได้ความตายย่อเก่าถึงเก่าคนจนตลอดคนขอทาน เอาความจนมาเป็นสิ่งอ้างอิงเพื่อป้องกันพยามาัจจุราชไม่กิดชีวิตตัวเองก็ไม่ได้คนกำลังเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่พ่อแม่กำลังแก่งอมอยากจะดูแลพ่อแม่ให้พ่อแม่ตายซะก่อนเธอเองถึงจะตายจะร้องขอพยามาัจจุรา,พาชพยามัจจุราชก็ไม่เวน้นหรือผู้ที่กำลังรวย มีความสุขบอกว่าเกิดมามีแต่ความทุกข์บัดนี้มาเจอความสุขแล้วขอสวยความสุขก็นิสืบไปน่อยเถอะพยายามบรรจาลไม่ยอมเว้นแต่ให้เวลาจะต้องเอาทันทีมองดูดีๆสังขารร่างกายของเราที่เราลักเราโมงแหนเขาย้ำจะต้องจากเราอีกจะเอาอะไรมาเป็นแก่นสารม,มันไม่มีอะไรทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าบอกว่าบุญกุศลความดีนั่นแหละเป็นสิ่งที่เป็นแก่นสารที่สุดโจรขโมยไม่ได้ใครจะมาแย่งไม่ได้เป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนคือบุญกุศลแน่นอนเหลือเกินบุญกุศลย่อมเป็นที่พึ่งพำนักของสัตว์ในโลกหน้าอย่าว่าโลกหน้าแม้แต่ปัจจุบันเราก็อยู่ด้วยบุญ เรามีบุญบุญยังกระตุ้นในพวกเรากล้าเสียสละมาบำเพ็ญความดีณที่น,ะนี้ถ้าไม่มีบุญทุนเบื้องหลังแล้วจ้างก็ไม่มาพะมองแล้วมาไม่มีสาระมาไม่มีประโยชน์แต่สำหรับผู้มองคุณค่าหรืออนุภาพแห่งบุญกุศลได้อย่างชัดเจนและผู้มีบารมีบุญกุศล สิ่งที่สร้งสมบรวมแวจึงกระ,ะ,กระตุ้นความรู้สึกทั้งบ้านระบบประสาทสมองจิตใจให้น้อมมาจึงกล้าเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างมาบำเพ็ญกุศลทีน่นี้มองดูดีๆสิเราอยู่ด้วยบุญอยู่ด้วยกุศลอยู่ด้วยความดีคนบาปก็อยู่ด้วยบาปคนบุญก็อยู่ด้วยบุญเรามองดูเถอะอ่านให้ดีๆมองให้ดีๆ ประสิทธิภาพความดีที่เราสร้างสมบรูรมมาไว้แล้วเป็นสิ่งที่มีอนุภาพอันยิ่งใหญ่แต่บาปเขาก็มีอนุภาพวันยิ่งใหญ่เหมือนกันผู้ทําบาปไว้แล้วถึงจังหวะบาปให้โทษก็ไม่มีความสามารถที่จะป้องกันเขาได้เขาต้องลงโทษจังหวะบุญกุศลอันวยผลประโยชน์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างดีหมด ไม่บุญกุศลจึงไม่ความดีเสมอไปก็เราเกิดมาชาติหนึ่งชาติหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้สร้างความดีอย่างเดียวนี่บาปเราก็ทำความดีเราก็ทําสุดแล้วแต่ผู้ที่ทําได้มากเลยน้อยบางคนอาจจะบุญมากบาปน้อยบางคนอาจจะบาปมากบุญน้อยเพราะนั้นการแสดงออกในปัจจุบันจึงเห็นได้ชัดถ้าผู้วิเคราะห์ เห็นได้ชัดคืออะไรความสุขความทุกข์ฐานะความเป็นอยู่แตกต่างกันอันนี้เป็นอย่างนั้นบางคนก็บอกว่าถ้าอาศัยบุญที่สร้างสมบุกลมรณไว้เราไม่ทำอะไรมันจะเกิดได้ไม่บุญกุศลไม่ได้นำพาเจ้าของผพ้เป็นเจ้าของบุญนั้นชี้เกียจย่อมให้ขยันหมั่นเพียรจังหวะการดำเนินทุกอย่างถูกต้อง เป็นไปเพื่อผลประโยชน์กําไรบาปหากใน,นเมื่อเข้าถึงแล้วยิ่งดิ้นก็นยิ่งจมยิ่งพยายามก็ยิ่งลงมันแปลกจนพระ,ะนั้นขอยพวกเรานี่มองถึงอนุภาพแห่งบุญกับบาปมองให้ดีๆอันนี้เป็นสิ่งที่แปลกดีนอกนั้นพวกเราทั้งหลายมองเห็นแล้วว่าสิ่งที่แน่นอนจริงๆคืออะไรบุญกับบาป ทำบาปเอาไว้ทำบุญเอาไว้แน่นอนที่สุดเป็นของจิลรงการติดตามตัวของเราแน่ผู้สร้างสมบุกลมบุญกุศลไว้บุญกุศลย่อมเป็นสิ่งอนุคามนีติดตามไปสู่สุคติพบสวรรค์หรือสูงยิ่งึ้นไปจนตีเคลื่อนจากสวรรค์ลงมาสู่มนุษย์ต้องเกิดในตระกูลที่ดีต้องเกิดในระหว่างที่มีพุทธศาสนาเช่นอย่างพวกเราเราเนี่ย เป็นผู้มีบุญจึงได้เกิดในยุคข่าวพุทธศาสนาและตระกูลนับถือพุทธศาสนาและประเทศที่นับถือพุทธศาสนาด้วยและตัวงตัวเองก็สามารถประคองตัว,ตวเองเข้าสู่บวรพุทธศาสนาได้ด้วยมองดูดิมองดูให้ดีๆอ่านให้ดีๆอลไรกันถ้าไม่มีบุญไม่มีวาสนาไม่มีบารมีเป็นไปไม่ได้ พันนบุญกุศลเนี่ยเป็นของแน่นอนเป็นของกิรลังการไม่มีใครที่จะมาขโมยได้ไฟไม่ไหม้น้ำไม่ไหลน้ําไม่ท่วมเป็นสิ่งแน่นอนเป็นสิ่งอนุคามันติดตามตัวเราแล้วเอานวยผลในฉะนั้นแตกต่างจากบาปกรรมก็เ,เป็นสิ่งที่แน่นอนเหมือนกันผู้ดใดทำบ,บาปไปแล้วบาปกรรมยอมติดตามพวะนั้นไปสู่นรก เกิดมาย่อมเป็นเปรตเป็นสารชานเวียนไปตามพกน้อยพกใหญ่มีความทุกข์ทรมานโผเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์และอาจจะเกิดมาในยุคเขาที่ไม่มีพุทธศาสนาเพราะไม่มีบุญเป็นสื่อสัมผัสอันนี้อันนี้ก็เป็นของแน่นอนแต่แน่นอนไปในทางที่ชั่วแน่นอนไปในทางที่ทรมานเป็นทุกข์บุญกุศลเป็นของที่แน่นอน แน่นอนในทางที่เป็นสุขเป็นไปเพื่อวัฒนะคือความเจริญเพราะนั้นขอให้พวกเรามองเถึงสิ่งใดที่แน่นอนให้รีบสะสมสิ่งนั้นสิ่งที่แน่นอนสิ่งที่เป็นประโยชน์คือบุญกุศลเพาน,นก็ขอให้พวกเรารีบวันนี้มาฟังคำสัญญาทิ่ฐานของแต่ละท่านซึ่งท่านผระอธิการบุญอา่านรู้สึกมีความซาบซึ้งในใจอย่างที่สุด พราพวกเราได้สั่งสมสิ่งที่เป็นถาวรสิ่งที่มีคุณค่าประโยชน์อันสูงยิ่งไว้ให้กับตัวเองเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาสาธุทุการทุกปีทุกปีพวกเราไปพยายามทุกวันทุกคืนไปพยายามวันพระหน้าเราก็จะได้อ่านอีกให้ฟังอีกวันพระต่อไปน้่นจจก็อีกจนกว่าจะจบกพอดีอีกสองวันพระก็จบพอดี วันพระต่อไปนี่ก็อ่านวันพระต่อไปอีกเป็นวันออกกัญชาเราก็จะได้อ่านจนกป่ายจะได้ภาวนาให้ได้ทราบกันโดยทั่วถึงอันนี้เป็นอย่างนั้นวันนี้ก็จะมีการจุดระเบิดคือระเบิดหินแล้วเราจะได้สร้างวิหารบุรพาา์ j ุที่ขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพวกเราเองและให้กับผู้ที่มาบำเพ็ญมาที่นี้ วันนี้การจุดระเบิดถินนั้นก็อาจจะเป็นอันตรายได้ต่อจากนี้ไปพวกเราก็ขอให้ข้าที่หลบไปอยู่ในมุมที่พ้นไปจากอันตรายบรรดาเทคโนโซึ่งจะมาอบรมหรือมาฝึกนั้นก็ต่อจากนี้ไปอย่ายให้ลงมาข้างล่างให้หลบอยู่ตึกธรรมวิจัยขึ้นไปทางน,นู้นลงมาข้างล่างกเศษหินอาจจะกระเด็นไปถูก ย่อมเป็นอันตรายได้เพราะนั้นก็ขอให้พากันหลบเข้าไปสู่มุมของฟาร์มพ้นอันตรายอต่อจากนี้ไปก็ขอให้เลิกกันรถที่จอดอยู่ออกนี้หมดหรือยังรถที่จอดอยู่ให้ออกนี้หมดซะนะต่อจากนี้ไปเรากราบกัน